เจ้าหน้าที่สายตรวจพิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติทับลานวิ่งไล่ตามกลุ่มบุคคลที่พบว่ากำลังเข้ามาลักลอบตัดไม้พยูงในบริเวณตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่พยายามตามรอยเข้าไปแต่กลับพบว่าทั้งหมดนี้ได้หลบหนีไปหมดแล้วโดยเชื่อว่าน่าจะลัดเลาะไปตามเส้นทางป่าที่ออกไปจนถึงเขตชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกัน
เป็นยังไงเชิญ
ก็เมื่อกี้ดูจากสถานการณ์แล้วก็ผู้ต้องหาประมาณสามคนสามสี่คนวิ่งไปทางนี้ อ่า พอลงไปใกล้จะถึงคลองอ่ามันจะมีขอนขอนหนึ่งขอนไม้พยุงขอนหนึ่ง มันพลิกไปแล้ว ไอ้คิดว่าจะมามามาเก็บปลาย มาเก็บปลายแล้วก็ทีนี้ตื่นเจ้าหน้าที่ก่อนก็เลยวิ่ง ขึ้นไปข้างบน
บริเวณนี้เรียกว่าคลองน้ำใสเป็นเขตป่าในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทับลานโดยหลังการไล่ตามผู้ลักลอบตัดไม้ไปจนถึงบริเวณที่เป็นป่าพยูงภาพที่ปรากฏคือไม้พยูงถูกตัดไป สามถึงสี่ ต้นร่องรอยบอกว่าเพิ่งตัดไปไม่นานก่อนเจ้าหน้าที่จะเข้ามาพบและลำต้นได้ถูกแปรรูปเป็นท่อนๆแล้วเพื่อเตรียมรอการลำเลียงออกไปจากป่า บริเวณจุดที่ตัดไม้พบเสื้อผ้าและอาหารวางทิ้งไว้ซึ่งปกติบุคคลภายนอกจะไม่ได้รับให้เข้ามาเนื่องจากเป็นป่าอนุรักษ์ร่องรอยและเส้นทางพบว่ามีบุคคลที่ทำหน้าที่ตัดไม้และแปรรูปไม้จังหวะที่พบเป็นเวลาที่จะมีการนำไม้ออกไปแต่เจ้าหน้าที่เข้ามาพบก่อนโดยบุคคลที่เข้ามามีความคุ้นชินกับเส้นทางป่าและรู้ดีว่ามีไม้พยูงอยู่ในบริเวณนี้
เนี่ยนะฮะ นี่คือไม้พยูงต้นพยูงซึ่งอยู่ภายในป่าของเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเป็นส่วนหนึ่งของป่าดงพญาเย็นมรดกโลกนะฮะต้นนี้อยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาและดูเหมือนว่า ด้วยความที่มีมูลค่าสูงไม้พยูงในตอนนี้กำลังถูกภัยคุกคามอย่างหนักจากการพยายามเข้ามาลักลอบตัดไม้พยูงของขบวนการนายทุนครับ
ในคดีที่จับกุมผู้ร่วมขบวนการตัดไม้พยูงพบว่าเป็นชาวบ้านในท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ใกล้เขตป่าอุทยานทำหน้าที่ชักลากและดูต้นทางสารภาพว่ามีคนรู้จักในหมู่บ้านเดียวกันชักชวนมาโดยการชักลากไม้ออกจากป่าแต่ค่าจ้างเที่ยวละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทดูต้นทาง สามร้อย บาทโดยรอขบวนการเอารถมารับเพื่อนำส่งไม้ลำเลียงต่อ
มาครับชักลากอย่างเดียวครับ
ฮะ ชักลากตรงไหนไม้ที่แปรรูป
ครับ
ครับพร้อมกับเขา
ครับ
เขาไปทีมหนึ่งสิบกว่าคน อ๋อแล้วทีนี้เรามีหน้าที่ชักลากใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วเขาจ้างยังไงครับ
ก็ แล้วแต่
ได้สักกี่บาทค่าจ้างเราคิดว่าเราได้สักกี่บาทถ้าขายได้
อ่า
ก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นเที่ยวหนึ่ง
ครับ
โอ้อันนี้เฉพาะเราที่ช่วยชักลากเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ครับ
ที่ผ่านมาเรารู้ว่าเอาว่าว่าว่าทางการเขาห้ามเอาไว้
รู้ครับ รู้ก็จริงว่าไอ้ทหารเขาไปกดไอ้การศึกก็ให้ออกนอกบ้านก็รู้แต่ว่าวันนั้นถือว่าไปผูกมันมันเสร็จแล้วทีนี้เขาไปที่ต่อ ผมก็เลยทำ ก็นึกว่าแต่ยังไม่โดนจับครับ
การตัดไม้พยูงกำลังเป็นภัยคุกคามต่อพื้นป่ามรดกโลกดงพญาเย็น เนื่องจากมีความต้องการจากนายทุนจากทั้งไทยและต่างประเทศที่ร่วมมือกันและว่าจ้างชาวบ้านท้องถิ่นเข้าไปตัดไม้ไปจนถึงการลำเลียงออกนอกประเทศเนื่องจากเป็นไม้ที่มีราคาสูง
ครับดงพญาเย็นเขาใหญ่ในช่วงนี้มิติที่โดนคุกคามมากก็คือการลักลอบเข้ามาตัดไม้พยุงนะครับของกลุ่มบุคคลหลายกลุ่ม ทั้งของเราชาวไทยเองและตรงกลุ่มเพื่อนบ้านนะครับจากการที่เราได้จับกลุ่มและเราตรวจพบบัญชีใบสั่งนะครับของนายทุนเนี่ยที่จ้างกลุ่ม คนเหล่านี้ขึ้นไปตัดเนี่ยนะฮะไม้พยุงเนี่ยราคามีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนจนไปถึงหลักล้าน
แต่จากข้อมูลเส้นทางการลักลอบค้าไม้พยูงพบว่าถูกข้ามฝั่งตามชายแดนผ่านเส้นทางธรรมชาติปลายทางส่วนมากอยู่ทางประเทศจีนมูลค่าในไทยลักลอบขายหลักหมื่นถึงแสนบาทแต่เมื่อถึงปลายทางมีมูลค่าถึงหลักล้านบาทต่อไม้พยูงหนึ่งต้นและปัญหาที่พบตอนนี้คือคนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ใกล้ป่ากลับร่วมขบวนการลักลอบตัดไม้เองชาญชัยพงษ์ประหลัดถ่ายภาพภูชนกรักไทย ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน